ไปดักมันใหม่ข้างหน้า
นี่คือแก๊งฆาตกรรมหอยทากนะคะ
มันทำไงวะ
เอามันดัก
สังเกตสีหน้าแต่ละคน
เอามันดักมาใหม่
เฮ้ยแต่แต่มันก็ไถไปเรื่อยนะเฮ้ยมันยกมันยกมันยก
ข้างหน้า
มันเอาไปด้วยเหรอ
ไม่มันยกกระดกอย่างนี้เลย
มันยก
ทำ
เอาใหม่เอาใหม่
ยกตูดกระดกเลย
จะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
นี่
เอาใหม่โอ๊ย
ที่กำลังเคลียร์อยู่
มันแสบปะวะ
โอ๊ย
ที่กำลังเคลียร์อยู่คือกระเทียมนะคะ
มันแสบปะวะ
ไม่แสบ
มันเหม็นเหรอ
อืม แค่กลิ่นเฉยๆ ดูดิ ดูดิ
กูเจออีกแล้วกูมาดมกระเทียมเหรอ
กูมาดงกระเทียม
เฮ้ยมันข้ามอ่ะ
เฮ้ยมันยกเห็นป่ะ
มันจะเอาออกหรือเปล่า
เออ มันจะเอาออก
ข้ามแล้ว
เฮ้ย
ยืดหัวซะขนาดนี้
มันยกเออมันยกตัวขึ้นอย่างนี้เลย
เออ แสดงว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์มันนะดิ
เออ
ฮะ
ของใครอ่ะปากกา
ของปอย
ปล่อย
แม่งทุกคนแกล้งปอยอ่
หลักฐานหลักฐานหลักฐาน
ไม่ใช่เราอยากรู้ว่ามันจะทำยังไง
ะ
ข้าม
มันไถอย่างนี้เลยเหรอวะ
นี่เห็นไหม
ข้ามเชื่อดิ
ดูดิมันข้ามกระเทียมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอ้อย <laughs> กูเหมือนมา adventure อะ <laughs> มันคิดในใจ
ถ้าสูงกว่านี้มันจะข้ามไหมวะ
ไม่รู้ว่ะ
แบบอารมณ์ท่อนไม้ใหญ่ๆฟาดฟาด
มันน่าจะกระดึบขึ้นว่ะแล้วมันก็ตกเขาอ่ะเพราะหลังมันหนัก
ไม่แต่มันตัวมันก็เหนียวนะ
อุ้ยดูดิ
จริงเหรอ เอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอารองเท้ารองเท้า
หรือ
เออ
ไอ้รองเท้า
เฮ้ยไม้กวาดไม้กวาดสูงป่ะวะ
สูงอยู่
อุ้ยมันเจ็บไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยได้มันไม่เจ็บ
เจ็
โอ้มันคานไม้
ตัว
บ
ผุๆมาหมดแล้ว หอยทากอะ
ตัวมันนิ่มตัวมันนิ่ม
รองเท้าไม่ดีกว่าเหรอ
ตัวมันนิ่ม
รองเท้าฟอย เดี๋ยวหนอนตายรองเท้าฟอยอะ
ให้เอาตัวที่มันไม่เอ็นนั่นดิ
มันบอกว่าสิ่งกีดขวางกูเยอะเหลือเกิน
หมอต้นไม้มันยังคานได้
ทำไมสิ่งกีดขวางกูเยอะจังวะ
ไม่ขอโทษที่มัน
ไอ้ปะมา
เยี่ย
เยอะ
adventure
เป็นจริงกว่าจะถึง
มา adventure อะตอนแรกกูเดินมาดีๆ
นี่นี่เอาอันนี้มา
เฮ้ย
เอาอันนี้มาอีกที
เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยตายห่าก่อนปะวะ
เฮ้ย
โอ้ยมันก็เดินช้าอยู่แล้ว
ต้องผจญภัยบ้างเด็
กูไม่เดินแล้วมันบอกคืนนี้กูขอนอน
ขึ้นได้ปะวะ
เฮ้ยได้เฮ้ยได้ปะวะ
เปลี่ยนทิศทางวะ
เข้ามามันหนี มันสูงเกินไปปะวะ
เนี่ยต้องดูหน้ามันต้องดูหน้ามันตรงเนี้ย
เฮ้ยแม่งไต่ขึ้นจริงว่ะ
ดูดิ
เฮ้ยแม่งไต่จริงอ่ะ
นี่หนวด สำรวจก่อนเนี้ยว่ามีอะไรข้างหน้าบ้าง
ตา มันคือตามัน
อันข้างล่างใช่ไหม
ไอ้ข้างบน
จริงอะไม่ใช่หนวดเหรอ
เนี่ยอันเล็กๆอ่ะใช่ตาไหม
ตา เคยเห็นไหมเวลาวาดรูปอะตามันอยู่ข้างบน
ไม่เคย
แล้วถ้าเขาเอาเอานิ้วไปเงี้ยมันนะ
เอา
ไม่
มัน
มันก็
เอา
ก็หด
หดไง เมื่อกี้มันหดข้างเดียวไม่เชื่อเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันก็หดเมื่อกี้ เมื่อกี้ดูแล้ว น่าเห็นไหมมันหดข้างเดียวปกป้องตัวเอง
เห็นปะ มันหดมันหด มันหดข้างเดียว
จริงเหรอไอ้
เฮ้ยมึงอย่าเปลี่ยนทิศทางอีกเชี่ยกูต้องย้ายของไอ้สัตว์
เอาลงลงลง
ไอ้พวกฆาตกรหอยทากนะคะ
มันขี้ด้วยเหรอ
ไหน
อ่ามันเป็นเมือก
ไหน
มันเป็นเมือกมัน
อ๋อ
น้องหอยทาก
ถ้าถูเมือกมันไปเต็มแล้วมั้ง
อยู่ข้าว เดินเร็วๆ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยืดอ่ะมันยืดยืดให้ถึง
เร่งกูจังยืดยืดยืด ยืดสัดสัดอ่ะ
ถึงแล้ว
เอ
เก่งว่
้ย
เฮ้ยลงไงวะลงไงวะเฮ้ยลงลง
ะ ไม่ไม่น่ามันถึงต้องมีเมือกเอาไว้เกาะปะวะ
เออเนี่ย
เออ
มันจะได้ไม่ดื้นไม่ลื่นอะไรเงี้ย
เมือกเต็มเลย เนี่ยอี
อะไรติดหลังมันวะ
ขี้ฝุ่น
เมือกเต็มเลยอะลองเอาเมือกไปเตะแต่โคตรเหนียวอะจริงๆเออ
โอ้ยแล้วมันก็ยกตูดขึ้นอย่างนี้
มันหดตูด
ค่อยๆลง
ไอ้เหี้ย
อะ
ค่อยๆมันหดได้ไงมันหดได้
แม่ง กูมา adventure เมื่อกี้กูข้ามไปแล้วนะไอสัตว์มนุษย์แม่งแกล้งกู
<laughs>
เอาเอาไม้กวาดไปผ่านละผ่าน
เออ
ไปตั้งให้เขาสิว้าว เออจับตรงนั้นแหละแล้วตั้ง
สงสารปากกามากอะว่าใช้ต่อ
ข้าจะไม่หยิบของที่วางอยู่ของข้าเวลาอยู่กับพวกเองมาใช้
บ้า กระเทียมมาเจ๋งสุดๆแล้ว จริงไอ้อันนี้ก็เจ๋งแล้วเว้ยโคตรสูงเลย
มันจะเปลี่ยนทิศทางทำฝอยเลยนะ
เจอเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เจอเจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่เปลี่ยนหรอกกิฟมันจะเอ๋พอดีเลยอะ
อี
ยี
มันยก่เลยอะมันยกเลยอะ
ขามขาม หยิบเข้าไปอีกหน่อย
<laughs> ไอ้พวกกันดี
เออเหมือนพออืดพออมอ่ะนี่ไงมันพยายามยืดคอเว้ย
อืมพยายามหนีใช่ไหม
เรดาร์แม่งจับเลยเนาะ น่ารักเหรอ
เออเดี๋ยวนะให้มันชนให้มันชนอันนี้ดิ
เด
แล้วดูดูมันจะ
หนักไง
อ
เปลี่ยนเฮ้ยมันเปลี่ยนจริงๆโดนัท
ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะเบ่ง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 ถ้า เบนเบนออกอะ
เบนเบี่ยง
เบี่ยง
เบน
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 เออนั่นแหละเบนออกอะหรือเปล่า
นั่นอะมันลงอะ
ยกตูดอีกแก
ไม่อยากโดนแล้วมั้ง
เฮ้ยแล้วมันจะลงตรงนี้ยังไงวะ
นี่ไงมัน
มันจะไต่ไง
เฮ้ยดู
ก็ลงได้มันก็ไต่
มันจะไต่ไง
ดิ
ลง
มันจะไต่ลงอย่างนี้ไง
เรามาทำเอ่อวิจัยปลาหรือว่า <laughs> วิจัยทาก
ข้าไม่เคยสังเกตมันขนาดนี้เลยนะปกติเห็นก็จับไปวางไว้ตรงนู้นแบบเขี่ยๆไป
เฮ้ยเขาลงได้
เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งอะ
เขารับน้ำหนักได้
มันไถเลยอะ
แล้วหัวแม่งก็ทิ่ม
ไถอะไม่น่ามันถึงตูด
มันต้องใช้เมือกมากเลยป่ะเนี่ย
ตูดมันถึงมีเมือกไง เนี่ยดูดิ
มันค่อยๆลง
เอ็งบังแสง
ข้าอยากรู้ว่าจิ้มตูดมันแล้วมันจะเป็น
เออ
เอากระเทียมจิ้มนี่
ดูดิ ไม่เอามันแสบ
อย่าไปทำมันตอนนี้เลยมันกำลังลง
เขาถึงได้ใช้ครีมหอยทากไง
ทำไมอ่ะมันมีเมือก
มันมีเมือกทำให้หน้าชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย
หืมข้าไม่กล้าใช้อ่ะ มันหอยทากแบบนี้เหรอวะ ว่าไม่น่าจะใช่ปะวะ
แล้วเขาเอาเมือกหอยทากยังไงวะ
ถึงแล้ว
น่าจะเมื่อทากนอกอะทากเมืองนอกอะ
เราเคยเห็นไอ้นั่นอะ ตัวอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้ลงได้ไหมเนี่ย
กระรอกอะ
ได้
กระรอกอะบ้านเราอะ
เก้าสิบองศามาก
มันพยายามลงแบบหอยทากเว้ยสักพักหนึ่งหัวทิ่มไงท้องปักแอะ ร้อง
เหมือนคลิปนั้นหรือเปล่า
นั่ง